สวัสดีครับวันนี้ ทาง เค เค Cam นะครับจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกล้องตัว IP Camera นะครับผม วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสามเสานะครับ ดีไซน์ออกมาสวยนะครับ มีไฟอินฟราเรดด้วยนะครับ ในเวลากลางคืนก็สามารถมองเห็นในที่มืดได้ ตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้งานนะครับ ติดตั้งก็ง่ายๆครับพี่ ไม่กี่นาทีก็สามารถทำได้เองไม่ต้องจ้างช่างนะครับ ตัวนี้เราไปเสียบปลั๊กไว้นะครับ แล้วก็เอามาต่อกับตัวตูดมันเลยนะครับ ต่อเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ก็รอเขาทำงานสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปใน มือถือของเรานะครับ เพื่อที่จะไปโหลดแอปนะครับ ครับ โอเคครับ เห็นกันไหมครับ อ่า เราก็เข้าไปโหลดแอปนะครับ ตัวของผมที่แนะนำเนี่ยจะเป็น มือถือที่ใช้ตัวเป็น Android นะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เขาจะพูดประมาณสามครั้งนะครับ ตอนเริ่มต้นการทำงานเนี่ย แล้วก็ เอ่อ เราเข้าไปที่โหลดที่ Play Store นะครับ ถ้าเป็น Android ถ้าเป็น iPhone ก็จะโหลดในตัวแอปของเขาเลยนะครับ โอเค เราก็พิมพ์ไปนะครับ ช่วงรอกล้องทำงานนะครับ เลือก วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก่อนก็ได้ พิมพ์ วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ โอเคครับ นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ
System startup completed.
จากนั้นเนี่ยก็ติดตั้ง ไป
Access point preparing. Access point ready.
โอเค ติดตั้งไปนะครับ ช่วงติดตั้งอยู่เนี่ยก็แนะนำนะครับ เสียบสายครั้งแรกเรากดรีเซ็ต เอ่อ โอ้ กดรีเซ็ตก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงปุ่มด้านหลังตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย โอเค กดเลยครับ ค้างไว้สักสองวิ
Restore factory default setting.
โอเค พอเป็นการ รีเซ็ต
Access point preparing.
คืนค่านะครับ คืนค่าโรงงานของเขานะครับ เพื่อเวลาเราติดตั้งแล้วมันจะไม่ติดขัดอะไรนะครับ ตรงนี้ โอเค ทีนี้ก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักประมาณ
Access point ready.
หนึ่งนาที กดเปิด ทีนี้ก็ติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว เราก็ กดอนุญาตไปครับ ถ้าเกิดใครติดตั้งใหม่ๆ โอเค กดไป ตัวนี้เดี๋ยวรอตัวกล้องเขานะครับ ประมาณสัก สามสิบวิ ให้เขาทำงานปล่อยตัว Wi-Fi ออกมาก่อนครับ เป็นสัญญาณตัว Wi-Fi นั่นเอง นี่กดเห็นด้วยไปนะครับ เราก็มาดูว่า Wi-Fi ของเราเนี่ยเชื่อมต่อเน็ตเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาแล้วนะครับ จะเป็น สัญญาณของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวแอปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวกล้องนะเขาปล่อยสัญญาณออกมา เราก็เชื่อมต่อเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค นะครับ ก่อนเข้ามาก็ไม่ต้องสมัครอะไรนะครับ เราเลือกที่ทดลองใช้หน่อย ครับ แล้วก็เขาถามว่าต้องการลงทะเบียนตอนนี้เลยไหม อ่า เราก็เอาไว้คราวหน้าครับ เลือกอันล่างนะครับ ไว้คราวหน้า นะครับ ตัวนี้เราก็จะเห็น เห็นไหมครับ ตัวเชื่อมต่อเขา เป็น Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ ถ้าเราไม่มีเน็ตเนี่ย เราก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวกล้อง แล้วก็คือดูได้เลยนะครับ ในระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ ไม่เกินนี้ เพราะว่าถ้าเกิดหลุดนี้ไปเนี่ย ตัวกล้องก็ยังคงทำงานอยู่นะครับพี่ แต่ว่าจะไม่สามารถดูผ่านมือถือได้นั่นเอง เราก็บันทึกใส่เมมไว้แล้วก็มาดูย้อนหลัง อ่ะ ทีนี้กดเชื่อมต่อไปเลยครับพี่ง่ายๆ นะครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีจริงๆนะครับ ในการติดตั้งกล้องตัวนี้มันง่ายมากเลยครับ โดยที่ไม่ต้องจ้างช่าง นี้เราก็มาดูครับ ตัวนี้เลือกเป็นสัญญาณ สองจี นะครับ เพราะว่ามันจะไม่รองรับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ เราก็เลือกที่ สองจี ก็ใส่ password ไปเลยนะครับ ของบ้านพี่นะครับ ว่า Wi-Fi เนี่ยเป็น password ไหน หรือรหัสผ่านนั่นเอง อ่า เดี๋ยวผมใส่ก่อนครับของผม โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะครับ ถูกโอเค ถูกต้อง confirm ไปครับ
Wi-Fi connecting.
อ่าเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาทำงานกับตัวกล้องก่อน ถ้าเกิดเสร็จขั้นตอนนี้เนี่ย พี่ลูกค้าก็ใช้งานได้เลยนะครับ โดย โดยที่แบบว่า จะออกไปข้างนอกหรือไปไกลก็สามารถเชื่อมต่อจากมือถือของเราเข้ามาดูที่ตัวกล้องได้เลย ในระยะไกลนะครับ ทั่วประเทศ ง่ายไหมครับ แค่ไม่กี่นาทีเอง พี่ลูกค้าก็สามารถทำได้แล้ว
Wi-Fi connected.
อ่า ทีนี้ก็ติดตั้งครับ เลือกเป็นบ้านก็ได้ แล้วแต่พี่ลูกค้านะครับ ถ้ามีกล้องหลายตัวก็เขียนไว้ว่าชื่อกล้องชื่ออะไร กดเสร็จสิ้นไปนะครับ นะครับ เราก็กด เพย์ดูครับ ก็จะมีการให้ตั้งค่านะครับ เป็นรหัสผ่านในการเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับ เด้งขึ้นมา เรากดตั้งค่าครับ ข้างบนนี่เราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เราเลือกที่จะใส่รหัสไปเลย สมมุติก็ต้องมีตัว อักษรนะครับ หรือว่าตัวภาษาอังกฤษนั่นเองสักสองตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขสักสี่ตัวก็ได้ อย่างผมเอา เค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรหัสผ่าน คือการยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งนะครับพี่ให้เหมือนกับด้านบน ถ้าเรากลัวหลงก็กดเปิดลูกกระตานี่นะครับ รูปตา นะครับ มันจะแจ้งรหัสผ่าน ที่มองเห็นนะครับ ถ้ากลัวหลงนะ โอเค เหมือนกันแล้วนะครับ จากนั้นก็ confirm ไปเลยครับพี่ กด play ดูอีกทีนึงครับ โอเคครับ ตอนนี้กล้องเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้ว แล้วก็เราสามารถดูในมือถือดูผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ เนี่ยเราก็บังคับ control จากตัวกล้องได้เลยนะครับ ง่ายๆ อ่า โอเค นะครับ นะครับ โอเคครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปแล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับ ว่าวิธีการมันทำงานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ อ่า มันทำได้ แบบว่า แบ่งหน้าจอยังไงตั้งค่ายังไงอะไรต่างๆครับ ก็รายละเอียดเยอะมากครับ ฟังก์ชันมันค่อนข้างที่เยอะ ถ้าพี่ลูกค้าได้ อ่า ซื้อไปก็ทดลองใช้ดูนะครับ เนี่ยมีตั้งค่าล่วงหน้าไว้นะครับ โอเคครับ อ่า ทีนี้ผมจะสอนวิธีทดสอบ ว่าถ้าเราอยู่นอกบ้านเนี่ย เราเชื่อมต่อเนี่ยสมบูรณ์หรือยัง ออกก่อนนะครับ ออกก่อน จากนั้นแนะนำให้ปิด Wi-Fi ครับ ปิด Wi-Fi ไปเลย อ่า ตัวนี้เราเปิดอินเทอร์เน็ตของตัวเครื่องไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อ นี้เราใช้เน็ตของเครื่องเรานะครับ ในการเชื่อมต่อก็กดทดลองใช้เอาไว้คราวหน้า โอเคครับ ก็ลองเชื่อมต่อไปดูครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้วปกติแล้ว ทีนี้ หมุนกล้องได้ปกติ อันนี้ก็เสร็จสรรพนะครับ วิธีการตั้งค่าง่ายๆถ้าเกิดติดขัดอะไรก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทั้งหน้าเพจได้นะครับ พี่จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ราคากล้องตัวนี้ก็ไม่แพงครับ ตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงโปรโมชั่น จากราคาปกติเนี่ย ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดมา สองร้อย ประหยัดตังค์ไปเยอะเลยครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับพี่ บริการเก็บปลายทางก็ได้ถ้าไม่สะดวกโอนตัวนี้ ทางเรายินดีรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็ดูแลหลังการขายด้วย ก็เดี๋ยวมีเบอร์โทรมีอะไรติดต่อให้เรียบร้อยครับพี่ ถ้าเกิดติดขัดปัญหาอะไรก็โทรสอบถามกันโดยตรงได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมและรับฟัง แล้วถ้าเกิดใครอุดหนุนไปก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ